จะแสดงพุทธชัยมังคลคาถาที่ 7 ที่สวดว่า นันโดปนันทบุญกัง วิบุทังมหิทธิง ปุตเตนะเทระภุยเกนะดมาปยันโต อิทธูปเดสวิธินายิตวามุนินโด ตันเตยสาภวตุเต ยยมังกลานิ แปลยกศัพท์ว่า มุนินโด พระจอบุนี ปุตเตนะ ทรงโปรดให้ พระโมคคัลลานะเถระ พุทธ หิโนรส เถระภุยเกนะ ผู้เป็น พระเถระ เหมือนอย่าง ผู้ชง คือนาค ดัมมาปยันโต ไปทรมาน นันโดปนันทบุญกัง ซึ่งผู้ชง คือนาค ชื่อว่านันโทปนันทะ วิบุทัง ผู้มีความรู้ผิด มหิทธิง มีฤทธิ์มาก อิทธูปเดสวิธินา ด้วยวิธี ใช้ฤทธิ์ ยยมังคลานิ ขอชัยมงคลทั้งหลาย ภวตุจงมีเตแก่ท่าน ตันเตยสา ด้วยเดชแห่งพระพุทธชัย มงคลนั้น เรื่องนี้ อ้างถึง พญานาค ชื่อนันโทปนันทะ ซึ่ง พระพุทธเจ้า ได้โปรดให้ พระโมคคัลลานเถระ ไปทรมาน ด้วยวิธีใช้ฤทธิ์ เรื่องนาคนี้ ตามที่แสดงไว้ ในอรรถกถาเป็นโอปปาติกะ จำพวกหนึ่ง คือเป็นจำพวกลอยเกิด ที่มีแสดง ด้วยความ เชื่อถือกันมา ตั้งแต่เก่าก่อน ความมาเกิดขึ้นแห่งพระพุทธศาสนา ว่ามีลักษณะเป็นงู พิเศษ มีงอน หรือจะเรียกว่างูงอน และอันที่จริง คำว่านาคะหรือนาคนี้ พระอาจารย์ผู้แสดงศัพท์ ได้แสดงไว้ ว่ามาจาก คำว่านาคะ ที่แปลว่าภูเขา มาเป็นนาคะ ก็แปลว่าชาวเขา ใช้เป็นชื่อของช้างก็ได้ ซึ่งอาจแปลว่าสัตว์ที่มีร่างกายใหญ่ดุจจะภูเขา ใช้เป็นคุณศัพท์ สำหรับแต่งนาม ให้ทราบถึงลักษณะพิเศษก็ได้แปลว่าผู้มีอาการดุจจะภูเขา ซึ่งถือเอาใจความว่า เป็นผู้ประเสริฐผู้ยวดยิ่ง ในอินเดีย ใช้เป็นชื่อของมนุษย์เผ่าหนึ่ง ในบัดนี้ส่วนมาก อยู่ในแคว้นอัสสัมของอินเดีย และในบริเวณหมู่ภูเขานาคะ สำหรับ ที่ใช้เป็นชื่อของงูงอน ที่เรียกว่านาค หรือเราเรียกกันว่าพญานาค และพวกนาคนี้ กล่าวกันว่า เป็นบริวาร ของท้าววิรูปักขะ ซึ่งเป็น มหาราช ผู้เป็นโลกบาล ทิศตะวันตก อันเป็นที่เชื่อถือนับถือกันมาตั้งแต่เก่าก่อนพุทธกาล และก็ติดมา เล่าในพุทธศาสนา ที่แสดงถึงว่า นาค ที่มีฤทธิ์มาก ชื่อว่านันโทปนันทะ วันหนึ่งได้เข้าไปอยู่ในข่ายแห่งพระญาณของพระพุทธเจ้า ซึ่งทรงตรวจดู สัตวโลก ผู้ซึ่ง มีอุปนิสัย ที่จะเสด็จไปโปรดได้ ในวันนั้น นันโทปนันทะ นาค ก็เข้าไปในค่ายแห่งพระญาณ ซึ่งทรงทราบว่า นาคนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่เลื่อมใสในพระรัตนตรัย และพระโมคคัลลานะสามารถที่จะปลดเปลื้อง เขาออกจากมิจฉาทิฏฐิได้ จึงได้ เสด็จไปด้วยฤทธิ์ สู่ที่อยู่ของ นันโทปนันทะนาคนั้น พร้อมกับพระสาวกทั้งหลาย และเมื่อพญานาค ได้เห็นพระพุทธเจ้าและหมู่พระสาวก เสด็จไป สู่พานที่อยู่ของตน ก็แสดงฤทธิ์ ก็โปรดให้พระโมคคัลลานเถระแสดงฤทธิ์ปราบ พญานาคก็แพ้ฤทธิ์ของท่านพระโมคคัลลานะ และก็ได้ ขอ ถึงท่านพระโมคคัลลานะเป็นสรณะ ท่านพระโมคคัลลานะก็ บอกว่า ขอให้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าซึ่งเสด็จมาด้วยแล้ว ก็ได้พานาคไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพญานาคก็ กล่าว ถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ พระพุทธเจ้าก็ ตรัส อวยพร ให้นาคราชมีความสุข เรื่องนี้ เป็นเรื่องเล่า ในคัมภีร์อรรถกถา แต่ไม่มีพบใน คัมภีร์ชั้นพระบาลี ฉะนั้น จะได้มาอย่างไร ก็ยากที่จะทราบได้ แต่ว่า เกี่ยวแก่เรื่อง แสดงฤทธิ์นี้ ก็ได้มีแสดงไว้ ในหลักธรรม ในพุทธศาสนา คือในหมวดวิชาสาม หรือว่าญาณสาม หนึ่ง ปุพเพนิวาสญาณ รู้ ระลึกปุเพนิวาส คือ นิวาส ที่อาศัย ในปางก่อนได้ คำว่านิวาสนี้ แปลว่าที่อาศัย บ้านก็เรียกว่านิวาส ดังคำว่าสว่างคนิวาส เพราะฉะนั้น ปุเพนิวาสญาณ ญาณ ที่เป็นเหตุให้ระลึกถึงนิวาสในปางก่อนได้ ก็คือระลึกถึงบ้านเก่าได้ ซึ่งหมายถึงขันธ์ อันเป็นที่อาศัยอยู่ในปางก่อน ซึ่ง กล่าวสั้น เพื่อเข้าใจง่าย ก็คือรู้จักระลึกชาติได้ เรียกให้เต็มที่ว่าปุเพนิวาสานุสติญาณ มีคำว่าอนุสติด้วย คือรู้ระลึก ชาติ หนหลังได้ จุตูปปาตญาณ รู้จักกำหนดจุติ คือความเคลื่อน จากชาติหนึ่งชาติหนึ่ง อุปปาตะ คือความเข้าถึง ชาติหนึ่งชาติหนึ่ง ว่าเป็นไปตามกรรม อาสวัคยญาณ รู้จักทำอาสวะให้สิ้น ทั้งสามนี้เรียกว่าวิชาสาม หรือญาณสาม อีกหมวดหนึ่งอภิญญาหก อภิญญาแปลว่ารู้ยิ่ง อภิญญาหก ก็คือ อิทธิวิธิ แสดงฤทธิ์ได้ ทิพโสตหูทิพ เจโตปริยญาณ รู้จักกำหนดใจผู้อื่น ปุเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติได้ ทิพจักขุตาทิพ อีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่า จุตูปาตญาณ ดังกล่าวในข้อวิชาสาม และอาสวัคขยญาณ รู้จักทำอาสวะให้สิ้น สำหรับ ท่านผู้ปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนา ซึ่ง ได้ ปฏิบัติทางสมาธิมาจน ได้ อัปปนาสมาธิ บรรลุถึงฌาน คือรูปฌานอรูปฌาน หรือรูปสมาบัติอรูปสมาบัติ และบำเพ็ญวิปัสสนาต่อ ได้บรรลุ มรรคผล จนถึงเป็นพระอรหันต์ในที่สุด บางพวกก็ได้วิชาสาม บางพวกก็ได้อภิญญาหก บางพวกก็ได้ทั้งสองอย่าง คือว่าได้อภิญญาหกก็เป็นอันว่าได้ทั้งสองอย่าง เพราะว่าวิชาสามนั้น ก็รวมอยู่ในอภิญญาหกด้วย อภิญญาหกนั้นก็เพิ่มขึ้นอีกสามข้อ คือมีวิชาสาม หรือว่าญาณสามนั่นเป็นหลัก แล้วเพิ่มขึ้นอีกสามข้อก็คืออิทธิวิธิทิพโสตเจโตปริยญาณ ก็เป็นอภิญญาหก อีกอย่างหนึ่งแสดงไว้วิชาแปด คือหนึ่งวิปัสสนาญาณ ญาณอันนับเข้าในวิปัสสนา สองมโนมยิทธิ ฤทธิ์ แห่งมโนมัยกาย คือถอด มโนมัยกาย ออกจากกายนี้ได้ สามอิทธิวิธิแสดงฤทธิ์ได้ สี่ทิพโสตหูทิพย์ ห้าเจโตปริยญาณ รู้จักกำหนดใจผู้อื่น หกปุเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติได้ เจ็ดทิพจักขุ ตาทิพย์ แปดอาสวัคขยญาณ รู้จักทำอาสวะให้สิ้น วิชาแปดนี้ ก็คืออภิญญาหกนั่นแหละ เติมเข้าอีกสองข้อ คือเติมข้อวิปัสสนาญาณ และมโนมยิทธิ มโนมยิทธิ นี่ ควรจะอธิบาย ให้ทราบอีกสักหน่อยหนึ่ง ที่แปลว่า ฤทธิ์ แห่งมโนมัยกาย คือฤทธิ์ โดยการใช้มโนมัยกาย พระพุทธเจ้า ที่เสด็จไปโปรด พระสาวกก็ดี ที่เสด็จไปในที่ใดที่หนึ่ง ก็ดี ท่านแสดงว่า เสด็จไป ด้วยกายเนื้อ นี้บ้าง เสด็จไปด้วยมโนมัยกายบ้าง เสด็จไปด้วยกายเนื้อนั้น ก็คือ เสด็จไปอย่างปกติธรรมดา ด้วยกายนี้ ดังที่เสด็จไปนั่นไปนี่อยู่โดยปกติ ส่วนข้อที่ว่า เสด็จไปด้วยมโนมัยกายนั้น คือไปด้วยกาย ซึ่ง สำเร็จ หรือเกิดจากมโนคือใจ คำว่ามโนมัย แปลว่า สำเร็จด้วยใจ หรือเกิด จากใจ เกิดด้วยใจ มโนมัยกาย ก็คือกายที่สำเร็จด้วยใจ เกิดด้วยใจหรือเกิดจากใจ สำเร็จจากใจ มโนมัยกายนี้ ไม่ใช่เป็นกายเนื้อ แต่เป็นกาย ที่ไม่ปรากฏสรีระคือรูปร่าง เช่นเดียวกับมโนคือใจหรือจิต ซึ่งไม่มีสรีระ คือรูปร่างปรากฏ แต่ท่านแสดงว่า เป็นกายที่ มีอินทรีย์ สมบูรณ์ ไม่บกพร่อง อันหมายความว่า มีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกาย มีมนะคือใจ อันเรียกว่าอินทรีย์หก คือเมื่อ มโนมัยกายนี้ ออกไป ก็เหมือนอย่าง มีตาที่เห็นอะไรได้มีหูที่ได้ยินอะไรได้มีจมูกที่ได้กลิ่นอะไรได้ มีลิ้นที่รู้รสอะไรได้ มีกายที่ถูกต้องอะไรได้มีมโนคือใจที่รู้เรื่องราวอะไรได้ เหมือนอย่างนั้น และ กายเนื้อก็คงอยู่ที่เดิมนั่นเอง เหมือนอย่างว่าประทับอยู่ในพระคันธกุฎีที่พระเชตวัน กายเนื้อก็คงอยู่ที่นั่นแหละ แต่ว่ามโนมัยกายนี้ออกไป ดังเช่นที่มีแสดงว่า พระเถระบางรูป นั่งทำวิปัสสนา จนใกล้ที่จะ บรรลุมรรคผล พระพุทธเจ้าทรงทราบ และก็ทรง ทราบว่า ข้าได้เสด็จไปโปรด แสดงธรรมะแนะนำ อีกเพียงเล็กน้อย พระสาวก รูปนั้น ก็จะ ได้ปัญญา บรรลุมรรคผล ได้โดยสะดวกทีเดียว จึงได้เสด็จไปโปรด เหมือนอย่างเสด็จไปประทับอยู่ในที่จำเพาะหน้าของพระสาวกรูปนั้น และพระสาวกรูปนั้นก็เห็นพระพุทธเจ้า เสด็จไป และก็เหมือนอย่างว่าพระองค์ก็ทรงแสดงธรรมสั่งสอน ก็เหมือนอย่างว่าทรงสั่งสอนด้วยพระโอษฐ์นี่แหละ และพระสาวกรูปนั้นก็ได้ยินที่ทรงสั่งสอน ก็เหมือนอย่างได้ยินสั่งสอนด้วยหูนี่แหละ แต่อันที่จริงนั่น พระพุทธเจ้าที่เห็นนั่นเป็นมโนมัยกายของพระพุทธเจ้าเสด็จไป และเมื่อ ตรัสสอน ด้วยข้อความสั้นๆแล้ว ก็เสด็จกลับ คือเสด็จออกไป คือหายไปจากที่นั่น มโนมัยกายนั้นก็กลับเข้ามาสู่กายเนื้อ ในบางคราว ที่มีเล่าว่าพระพุทธเจ้า เสด็จไปในเทวโลก ท่านก็แสดงว่าเสด็จไปด้วยมโนมัยกาย ดังกล่าว และ เรื่องมโนมัยกายนี้ สำหรับท่านผู้ที่ได้ มโนมยิทธิ ย่อมสามารถที่จะ ทำได้ คือถอดมโนมัยกายออกไป สู่ที่นั่นสู่ที่นี่ได้ แล้วก็กลับเข้ามา ในขณะที่มโนมัยกายออกไปนั้น กายเนื้ออันนี้ก็ ไม่ตาย ก็คงมีชีวิตอยู่ แต่เหมือนอย่างว่าไม่มี ใจ คลองอยู่ เพราะว่าใจนั่น ออกไป และเมื่อมโนมัยกายกลับเข้ามา ใจก็กลับมาครองกายเนื้อนี้อยู่กายเนื้อนี้อยู่ตามเดิม ในสมัยปัจจุบันนี้ เจ้านายพระองค์หนึ่งท่าน ปฏิบัติทางกรรมฐานมาก และได้ทรงเรียก มโนมัยกายนี้ว่ากายทิพย์ คู่กับกายเนื้อ บุคคลที่ทำสมาธิ ได้ดี และ ได้เคยอบรมมาในทางนี้ ในอดีต ก็สามารถที่จะถอดกายทิพย์ออกจากกายเนื้อนี้ ไปในที่ใดที่หนึ่งได้ ก็คือว่าได้ มโนมยิทธิข้อนี้ และบางคนแม้ในบัดนี้ ที่เคยมีอุปนิสัย เคยอบรมมา ก็ปรากฏว่า ทำได้ก็มีอยู่ เท่าที่ ได้รู้จัก เร็วๆนี้ก็มีอยู่คนหนึ่ง กำลังเป็นนักเรียนนายทหารอากาศ ก็บอกว่า กายทิพย์ชอบออกไปในบางครั้งบางคราว เช่นในครั้งหนึ่งเมื่อเร็วๆนี้ ก็เข้านอน และเมื่อ นอน ก็รู้สึกว่า ตัวเองลุกขึ้นนั่ง แต่ว่าก็ตัวเองที่ลุกขึ้นนั่งนั่น ก็ได้มองไป ก็เห็นกายเนื้อของตัวเองนอนอยู่ จงรู้สึกว่าตัวเองที่ลุกขึ้นนั่งนั่น ก็คือเป็น กายทิพย์ที่ออกไป และ ก็ได้ พยายามที่จะ ให้กายทิพย์ที่ออกนั้นไปนั้นเข้าไปสู่กายเนื้อตามเดิมก็กลับลงนอนใหม่ นอนทับลงไปในกายเนื้อของตัวเอง ก็เข้าใจว่าเข้าแล้ว ก็ลองลุกขึ้นมาใหม่ ลุกขึ้นมาใหม่แล้วก็ยังมองเห็นกายเนื้อของตัวเองนอนอยู่อีกก็แปลว่ายังไม่เข้า ก็ต้องพยายามอยู่ เป็นเวลาพักหนึ่ง จึงเข้าไปได้ แล้วก็ลองลุกขึ้นนั่งใหม่จึงได้รู้สึกว่ากายเนื้อของตัวเองนี้ลุกขึ้นนั่งก็แปลว่าเข้าไปแล้ว สำหรับรายที่เล่านี้ ก็ไม่ได้มีความประสงค์ที่จะให้เป็นอย่างนั้น แต่ว่า มันก็เป็นอย่างนั้น แล้วก็เป็นมาเป็นบางครั้งบางคราว ก็แสดงว่า ได้เคยมีอุปนิสัยในทางนี้ มาแล้ว นี่เป็นเรื่องของมโนมยิทธิ สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ก็ได้ทรงพระนิพนธ์ไว้เรื่องหนึ่ง เรื่องตายเกิดตายสูญ ก็ท่านก็เล่าถึงเรื่อง เหล่านี้ไว้หลายเรื่องเหมือนกัน อันเป็นสิ่งที่มีอยู่ แม้ในปัจจุบัน ที่บางคนก็ยัง เป็นไปได้ และ เรื่อง นันโทปนันทนาคนี้ ก็เป็นเรื่องที่เล่าติดเข้ามาในอรรถกถา อันท่าน ก็มา แสดงอ้าง เป็นข้อที่พระพุทธเจ้าได้ทรงชนะ มาประพันธ์เป็นบทสวดมนต์ สำหรับ ที่จะ ให้บังเกิดความ ชนะเป็นชัยมงคล อันเป็นคาถาที่7